ที่มาทำธุรกิจของคุณหมอเส็งนะคะแรกเริ่มนะคะคุณพ่อเป็นคนแนะนำธุรกิจของคุณหมอเส็งแต่เดิมนะคะคุณพ่อเคยทำบริษัทขายตรงมามากมายหลายบริษัทนะคะทำมากว่า 12 ปี ซึ่งแต่ละบริษัทนี้นะคะแผนการตลาดไม่สามารถเอื้อให้เราประสบความสำเร็จได้นะคะและแต่ละบริษัทเนี่ยสินค้าก็ไม่ตอบโจทย์นะคะในการทำธุรกิจ ก็เลยทำให้เราไม่ประสบความสำเร็จค่ะ จนมา วันหนึ่งนะคะมีผู้เปิดโอกาสนะคะให้คุณพ่อมาพบกับธุรกิจของคุณหมอเส็งซึ่งณตอนนั้นคุณพ่อป่วยเป็นโรคไมเกรนนะคะก็เลยได้ทานยาบำรุงของคุณหมอเส็งค่ะ พอทานแล้วเห็นผลอย่างชัดเจนนะคะคุณพ่อก็เลยได้มาดูแผนการตลาดของคุณหมอเส็งนะคะจากนั้นเนี่ยเรามาวิเคราะห์แล้วว่าแผนของคุณหมอเส็งเนี่ยสามารถเอื้อให้เราประสบความสำเร็จได้นะคะเราก็เลยเริ่มลงมือทำมาตั้งแต่วันนั้นจนวันนี้ค่ะความแตกต่างนะคะ อย่างแรกเลยคือเรื่องของสินค้านะคะบริษัทอื่นๆเนี่ยสินค้าเนี่ยไม่สามารถตอบโจทย์ได้นะคะแต่ว่าสินค้าของคุณหมอเส็งเนี่ยเป็น อาหารเสริมนะคะซึ่งปัจจุบันนี้นะคะอาหารเสริมเนี่ย สามารถเข้าได้ถึงทุกพื้นที่นะคะทุกกลุ่มคนทุกเพศทุกวัยนะคะอาหารเสริมคุณหมอเนี่ยเสริมร่างกายนะคะให้ร่างกายเราแข็งแรงซึ่งเข้าง่ายกว่าสินค้าอื่นๆค่ะ ก็สำหรับผลิตภัณฑ์ของคุณหมอเส็งนะคะที่ดิฉันประทับใจนะคะจริงๆแล้วประทับใจ ผลิตภัณฑ์ทุกอย่างเลยนะคะแต่ว่าวันนี้จะเน้นที่ยาสตรีหลังคลอดนะคะเนื่องจากดิฉันเนี่ยมีบุตร2คนนะคะก็เลยจะเน้นที่ยาสตรีทานไปทั้งหมด12ขวดนะคะก็คือจะได้เรื่องของมดลูกได้ของภายในนะคะปกติเนี่ยถ้าคนคลอดลูกจะต้องอยู่ไฟตามโบราณนะคะแต่ของคุณหมอเส็งนะมีผลิตภัณฑ์ซึ่งทำให้ทานง่ายนะคะคุณหมอผลิตมา แล้วช่วยให้ผิวพรรณดีขึ้นนะคะมดลูกเข้าอู่เร็วนะคะแล้วก็เรื่องของปวดประจำเดือนตรงนี้ก็จะไม่มีด้วยและที่สำคัญช่วยเรื่องน้ำนมบุตรค่ะ นะคะซึ่งน้องก็จะแข็งแรงนะคะทานได้ทั้งนมคุณแม่แล้วก็ได้ทั้งยาของคุณหมอเข้าไปเสริมนะคะตรงนี้ก็ตั้งแต่ทำธุรกิจของคุณหมอเส็งนะคะ ตอนนี้นะคะชีวิตของดิฉันเปลี่ยนอย่างมากมายนะคะโดยใช้ระยะเวลาสั้นๆนะคะเพียง3ปีเท่านั้นเองนะคะในการประสบความสำเร็จนะคะจากที่ดิฉัน เคยลำบากยากจนมาก่อนนะคะไม่มีบ้านไม่มีรถนะคะอดีตเนี่ยเป็นสาว โรงงานนะคะเป็นแค่ผู้จัดการโรงงานนะคะแต่ณตอนนี้เนี่ยชีวิตเปลี่ยนนะคะอยากไปเที่ยวก็ได้ไปนะคะได้ไปเที่ยวท่องเที่ยวต่างประเทศนะคะมีบ้านมีรถมีความมั่นคงให้กับลูกๆนะคะซึ่งดิฉันบอกเลยว่าตอนนี้นะคะครอบครัวของดิฉันนะคะจะไม่กลับไปประสบความล้มเหลวอย่างแน่นอนนะคะวันนี้นะคะดิฉันได้ตอบโจทย์ชีวิต ในปัจจุบันนี้นะคะกับธุรกิจของคุณหมอเส็งนะคะดิฉันฝากชีวิตไว้กับธุรกิจของคุณหมอเส็งค่ะ